สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันนี้ที่บุรีรัมย์นะคะ ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าบ้านยายโล่งๆ วันนี้วันอาทิตย์นะคะได้ทำความสะอาดบ้านดูแลบ้านจัดบ้านตัดต้นไม้ ตัดหญ้านะคะ ตามบริเวณบ้านเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเช้านี้กัน วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนบ่ายๆคิดว่าน่าจะร้อนนะคะ บรรยากาศวันนี้ดีอยู่นะไปชมกันเลยค่ะ สามีก็เหมือนเดิมค่ะ นั่งกินกาแฟ <laughs> ไปปิดห้องก่อนนะคะ เช้าวันนี้ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ๆ เลยค่ะ ตื่นขึ้นมากันซึ่งสิละพี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศเป็นประมาณนี้ Good morning <laughs> บรรยากาศเช้านี้นะคะ ตื่นขึ้นมา ก็จะ
อ่า Smoky กินขนม
สโมกกี้กินขนม
Look, they like. I give this soft.
อย่าโอเค แกป้อนขนมให้ลูกชายแกนะ
ทุกคน
<laughs>
ได้จบ
หมา หมาคุณเจนะคะ น้องหมาคุณเจ
มาปอลิส
หมาโพลิส อร่อย โอ้ย กินอาหารฝรั่ง แล้วก็มีกล้วยค่ะ มีกาแฟ อันนี้ก็เป็น apple cider vinegar apple cider vinegar นะคะ ตื่นเช้ามาก็จะมีการนั่งแบบนี้แล้วก็อ่านข่าว ดูข่าวนะคะ อ่านข่าวดูข่าว ก็บรรยากาศบ้านยายนะทุกคนหลังจากตัดต้นไม้ออกนะคะ บรรยากาศดีมากเลย แต่ว่าช่วงบ่ายมันจะร้อน เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ไง แต่ว่ามันก็โล่งดีค่ะ ตัดออกมันก็โล่ง นี่ค่ะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ นี่
นี่จ้าพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะ งดเข้าครัวหนึ่งวันค่ะ ปกติเนี่ยเข้าครัวมาแล้วสี่ ห้า หกวันนะคะ วันนี้ขอค่ะ ไม่ได้เข้าครัวเองนะคะอืมเข้าครัวสี่ห้าวันเหมือนเยอะมากเลย ไม่เยอะเลยนะคะ พูดไปงั้นเลยจ้าพี่ๆเอามาค่ะ วันนี้เรามากินข้าวอยู่ที่ร้านย่างสีดาระลมนะคะ อยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์เลยค่ะนี่พลอยกับสามีขอแวะออกมาข้างนอกแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะวาบออกมานิดนึงก็ยังดีค่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะ
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ บรรยากาศที่บ้านโอ้ย พี่ๆจ๋าร้อนมากๆเลยนะคะ ร้อน ร้อนมาก แล้วยิ่งบ้านยายตัดต้นไม้ออกนะ มองไปมันก็จะเป็นแบบแสงแดดอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ พี่ๆค่ะ เวลาแนมออกไปมันก็จะห่อนนะจ๊ะเดี๋ยวหนูให้เบิ่งเนาะค่ะ กลับมาบ้านอาบน้ำแล้วก็โอ้ยร้อนเหมือนเดิมค่ะ นี่จ้ะพี่ๆบรรยากาศบ้านยาย หลังจากตัดต้นมะม่วงออกนะคะ เพราะว่าต้นมะม่วงเนี่ยมัน มันพันกับสายไฟแล้วทีนี้เราก็กลัวสายไฟเขาจะมีปัญหา สายไฟก็หย่อนตอนนี้เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยน่าจะไปที่ พี อี เอ ไปทำเรื่องย้ายหม้อแปลงค่ะหม้อหม้อมิเตอร์นะคะมาไว้ใกล้ๆบ้าน เพราะว่า ของบ้านยายนะมันไปอยู่เสาฝั่งนู้นหลังบ้านสีส้มนู่น ก็เลยจะย้ายมาเพราะว่า เนื่องด้วยสายไฟมันหย่อนคล้อยและทุกคนมันหย่อนมันอันนี้แล้วก็เลย ว่าจะ ให้เขามาเปลี่ยนให้ใหม่เนาะค่ะเนาะทำเรื่องการย้ายหม้อแปลงค่ะ อันนี้บ้านยาย โอ้ทุกคนเอ้ยตัดต้นไม้ออกแล้วมันร้อนเนาะจ้ะแต่ว่าช่วงเย็นนี่มันก็บรรยากาศดีนะคะเมื่อวานเนี่ยหนูถ่ายบรรยากาศช่วงเย็น แต่ก็ลืมกดถ่ายเมื่อวานถ่ายแต่ลืมกดเออเอาทุกคนจ๋า เมื่อเช้าคุณพ่อก็ตัดหญ้าหน้าบ้านค่ะ อ่ะนี่นะคะให้ดูมุมกว้างๆตัดหญ้าหน้าบ้าน ทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านยาย ตัดต้นไม้อันไหนที่มันอ่ารกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำความสะอาดเนาะจ้ะ นี่ พี่ๆจะเห็นได้ว่าบรรยากาศมันร้อนเนาะจ้ะวันนี้บุรีรัมย์ร้อนร้อน นี่ตัดหญ้าตัดอะไรเมื่อเช้านี้เนาะจ้ะ ป๊าดโล่งเลย <laughs> เมื่อเช้านี้มีพี่สาวที่เป็นอ่า เขามีสามีต่างชาติค่ะเหมือนกันเนาะจ้ะเป็นอยู่แฟนเขาอยู่ ยู เค เขาก็ได้มีการโทรหาพลอยแล้วก็ ให้สามีเขาทักมาหาสามีพลอยเนาะคือเราก็คุยกันอยู่แล้วเนาะก็ พี่บอกว่ามีที่ดินอีกที่หนึ่ง เขาขายสี่ไร่นะคะสี่ไร่เนี่ยที่สวยมากน้องพลอยเดี๋ยว มีโอกาสถ้าน้องพลอยว่างเนี่ยไปดูนะได้เลยเนาะทุกคนพลอยก็ตอบตกลงไปอย่างรวดเร็วว่าโอเคเดี๋ยวถ้าว่างเนี่ยพลอยจะไปดูแต่ว่าช่วงนี้เอาไว้เป็น step step ไปดีกว่านะคะก็รอให้ว่างก่อนนะคะถึงจะไปดูแล้วก็เดี๋ยวลองมาคิดๆกันเพราะว่าส่วนตัวพลอยกับสามีเองอย่างที่บอกไปเนาะว่าการดูที่ดิน ที่นาเนี่ยพลอยอาศัยความ step by step ดีกว่าไม่ความรีบร้อนเพราะเรารู้แล้วว่าการที่เราทำอะไรที่มันรีบร้อน มันส่งผลเสียยังไงแล้วก็มันตัดสินใจหรืออะไรไม่ดียังไงคือเรารู้อยู่แล้วเนาะพรุ่งนี้อยากให้มันไปเป็นตาม step ดีกว่าไม่อยากที่จะ เร่งรีบเร่งร้อนไม่อยากที่จะเร่งรีบนะคะว่าเฮ้ยเราจะต้องซื้อที่ดินเดี๋ยวนี้ตอนนี้เราชอบตรงนี้พอคิดว่า อ่ารอจังหวะดีๆโอกาสดีๆเชื่อใน destiny เชื่อในพรหมลิขิตว่าเฮ้ย เดี๋ยวมันจะมีโอกาสและจังหวะดีๆของเรานั้นถ้าเราเจอที่ตรงนั้นที่มัน spark เลยไปเห็นปุ๊บ spark ปุ๊บเลยอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความรู้สึกตรงนั้นก็ เดี๋ยวมารอดูกัน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะทุกคน เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย ในแต่ละวันของพลอยพลอยก็มาอัปเดตอยู่แล้วเนาะอยู่แล้วเนาะว่า วันนี้เกิดอะไรขึ้น วันนี้ทำอะไรพลอยก็มาอัปเดตอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าพลอยไปดูที่อะไรงี้พลอยก็จะอัปเดตเหมือนกันจ้ะเพราะว่ามันก็เป็นในแต่ละวันของพลอยที่พลอยอัปเดตเป็นวันๆไปเนาะค่ะเนาะวันนี้วันที่สามสิงหาก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะค่ะ อากาศมันร้อนไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะ จะเป็นลมก่อน ก็เลยอ่ากินข้าวเสร็จอาบน้ำอาบน้ำมาก็เหมือนไม่ได้อาบมันร้อนมาก เพราะว่าพลอยออกไปนั่งข้างนอก ก็เข้ามาคืน ฝรั่งวิ่งเข้าห้องแอร์แล้วเพราะว่าฝรั่งโอ้อยู่ไม่ได้ค่ะ นี่แหละทุกคนจะไปทำได้เหรอหัวใจการเกษตรนี่ไม่มีนะสามีเพราะไม่มีหัวใจการเกษตรเลยนะ จะไปอยู่ได้ไหมล่ะตาม นาตามโคกตามป่าเนาะทุกคน <laughs> เอ้าอยู่ได้ไม่ได้ก็นั่นแหละเอ้าทุกคนตั้งใจไว้แล้วก็ตามนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะมันร้อนชนิดที่ว่าหนูต้องเดินเข้าเดินออก อยู่ข้างนอกบ้านอยู่ข้างในบ้านเมื่อเช้า เวรกรรมเวรกรรมโดนแตนต่อย โอ้ทุกคนปวดมากเลยค่ะนี่เพราะว่า พลอยไปนั่งข้างนอกเนาะพอไปนั่งข้างนอกแล้วทีนี้ เหมือนแตนนะคะเขาก็มาเกาะที่หัวพลอยปุ๊บพอมาเกาะที่หัว พลอยก็เลยเดินเข้าบ้านพอเดินเข้าบ้านเนี่ยก็ทำงานนั่งทำงานปกติ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรไต่หัวเราเป็นแมลงมาเกาะหัวเราแล้วก็ปัดไปปัดไปโอ้โห แตนต่อยพลอยนะทุกคน ปวดมากตอนนี้ก็ยังปวดอยู่นะ โอ้ ทุกคน บรรยากาศร้อนมากๆนะเดี๋ยวหนูวิ่งเข้าห้องแอร์ดีกว่าก็วันนี้ไม่มีอะไรนะคะมาอัปเดตพี่ๆนิดๆหน่อยๆค่ะผ่านช่อง PloyJay Story ถ้าพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงหรืออยากสอบถามอะไรก็สอบถามกันมาได้นะคะผ่านช่อง PloyJay Story นะคะก็อย่าลืมนะคะ อี พี นี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ